จะทำอย่างไรให้พี่น้องชาวนามีคุณภาพที่ดี มีรายได้มั่นคง อยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืน คำพูดเหล่านี้เสมือนประโยคที่ถูกปั้นแต่งให้แลดูสวยงาม โลกสวยไปวันๆ แต่ยากที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ แต่สำหรับที่อำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ที่มูลนิธิปิดทองหลังพระจะนำมาให้ดูในวันนี้นั้น ประโยคที่ว่าสวยงามข้างต้นกำลังจะเกิดขึ้นที่นั่นค่ะ
โครงการเพื่อนปลูกเพื่อนกินก็เพิ่งก่อตั้งมาได้เพียง สี่ เดือนแล้วครับ ตั้งแต่ตอนต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันเนื่องมาจากว่า กระแสข่าวในเรื่องโครงการจำนำข้าวของรัฐบาลที่ทำให้ชาวนาจำนวนมากเนี่ย ได้เงินช้า แล้วก็ได้รับความเดือดร้อนต่างๆมากมาย ก็เลยเกิดความคิดของคนจำนวนหนึ่งว่าเอ๊ะเราในฐานะคนกินข้าวจะช่วยคนปลูกข้าวได้อย่างไร นะจะทำยังไงให้ชาวนาเนี่ยเขามีความยั่งยืนในอาชีพของเขา นะครับ ก็เลย รวมกลุ่มกัน ตั้งเป็นโครงการเพื่อนปลูกเพื่อนกินขึ้นมานะแกนหลักของเราก็คือว่าทำไงจะผูกความเป็นเพื่อน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันระหว่างคนกินข้าวกับคนปลูกข้าว นะครับ ทีนี้รูปแบบของเราก็คือว่า เราพยายามชวนผู้บริโภคที่เป็นคนกินข้าวเนี่ย ไปช่วยคนปลูกข้าวด้วยการซื้อข้าวและจ่ายเงินล่วงหน้า แต่ข้าวนั้นเนี่ยขอให้เป็นข้าวในระบบเกษตรอินทรีย์ นะครับ หมายความว่าชาวนาที่จะมาได้รับความช่วยเหลือเนี่ยหรือมาเป็นเพื่อนกัน ควรจะเปลี่ยนระบบการผลิตจากที่ใช้เคมีเนี่ยมาเป็นอินทรีย์ด้วย เพราะอะไร เพราะเกษตร เคมีนั้นไม่ยั่งยืนสำหรับชาวนา ในขณะที่ระบบเกษตรอินทรีย์เนี่ย มันให้ความยั่งยืนและความยั่งยืนของสภาพแวดล้อม นะฮะ แล้วก็ให้สุขภาพที่ดีแก่ผู้บริโภคด้วย โครงการนี้เราตั้งใจที่จะทำให้ ชาวนาที่เคยทำเคมี เปลี่ยนมาเป็นอินทรีย์ นะครับ ทีนี้เราก็มาร่วมมือกับทางมูลนิธิสายใยแผ่นดิน ซึ่งได้มีงานส่งเสริมเกษตรอินทรีย์มายาวนานถึง ยี่สิบ ปี โดยเฉพาะในจังหวัดยโสธร เราก็เลยมาผูกมิตรกับ มูลนิธิสายใยแผ่นดิน อาศัยมูลนิธิสายใยแผ่นดินเนี่ยในการส่งเสริมและให้ความรู้กับเกษตรกรรายใหม่ๆที่จะเข้าร่วมโครงการ นะครับ แล้ว มีการตรวจรับรองมาตรฐานด้วยนะครับว่าเกษตรกรที่มาเข้าโครงการนี้ จะต้องทำให้ได้ตามมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ในระดับสากล มีหน่วยงานเข้ามาตรวจและให้ตรารับรองแก่ข้าว ที่ได้รับมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ทีนี้โครงการเพื่อนปลูกเพื่อนกินก็จะ ประกันรายได้ให้กับชาวนาว่า ถ้าข้าวที่ปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์แล้วนำมาขายในโครงการนี้ เราจะซื้อในราคาที่สูงกว่าข้าวเปลือก ในท้องตลาด ตันละ สองพัน บาท ซึ่งจำนวนนี้เนี่ยถือเป็นแรงจูงใจที่ดีมากกับเกษตรกร มีคนเชื่อว่า ถ้าหามาทำตรงนี้ได้ อย่างจริงจังเนี่ยรายได้เกษตรกรก็จะดีขึ้น คนกินข้าวก็ได้ข้าวที่ดีต่อสุขภาพตัวเอง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความยั่งยืนทั้งของผู้ปลูกและผู้กินและเป็นความยั่งยืนของสภาพแวดล้อมด้วย
ที่ดิฉันตัดสินใจเข้ามาร่วมโครงการข้าวอินทรีย์นะคะ เพื่ออยากให้ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ และเพราะว่าทุกวันนี้สารเคมีมีเยอะแยะค่ะ ทั้งพืชผัก ผลไม้ล้วนมีแต่สารเคมี ดิฉันภูมิใจและก็ดีใจที่ได้ทำนา ปลอดสาร เพราะว่า ไม่มีสารเคมีเข้ามาในร่างกาย ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ ทั่วประเทศมาทำนาอินทรีย์กันเยอะๆค่ะ
สาเหตุที่ผมมาทำเกษตรอินทรีย์นะครับคือหนึ่งคืออยากลดต้นทุนด้วย สองทำให้สุขภาพแข็งแรงด้วยเพราะว่าที่บ้านน่ะมันมีสุขภาพไม่ค่อยดีเยอะเพราะว่าแพ้ปุ๋ยแพ้อะไรไปหาหาหมอเยอะ คือเราอยากกลับไปเหมือนสภาพท้องถิ่นเหมือนเราแต่ก่อนไม่เคยมีปุ๋ยมี ยาฆ่าแมลงแล้วก็อยู่ได้นะครับคือสุดท้ายนี้ก็ขอ เชิญชวนให้พี่น้องทุกคน ร่วมกันกลับมาทำข้าวอินทรีย์ใหม่เพราะว่า เราจะได้ปรับปรุงพื้นดินที่บ้านเราด้วยนะครับ
สาเหตุที่มาทำนาอินทรีย์ก็ได้ศึกษากับหนังสือพ่อหลวงมา ก็เห็นว่ามันดี ก็เลยมา ไปเข้ากลุ่มอินทรีย์เขาก็เลยทำมาก็ รู้สึกว่ามันดีน่ะ คนจีนก็สบายคนคน คนทำก็สบายใจคือมันไม่มีสารเคมีอะไรมาเจือปนข้าวในนาเรามันก็งามปลาก็มีข้าว กบเขียดมันก็มีเยอะ ค่ะก็พอใจตรงนี้ พอใจมากๆเลยราคาข้าวมันก็ดี ถึงจะลำบากหน่อยเราก็พอใจพอใจตรงนี้มากที่สุดเลย
เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆที่ปิดทองหลังพระต้องการให้เกิดขึ้นกับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศค่ะ